ขึ้นบ่ขึ้นบ่ขึ้น เสร็จ เอาไปจอดเมี้ยนก่อน เออ <laughs> ถึงแล้วพี่น้องจ้า ถึงแล้ว ถึงเฮือนถึงซานแล้วเนาะ มื้อแลงเฮากะสิเข้าไปหาเฒ่าแม่พี่น้อง ไปจุดธูปบอกเนาะ ครอบย่าทำพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางหลังเบิดแล้วลูก เอามาเตียงพี้ลูก เอามาเตียงพี้
เอาเกิบก่อน เอ้ย
ถึงเฮือนถึงซานแล้ว ถึงหอปราสาทเฮาแล้ว บักหำมาเข้าแล้ว
มาแล้ว
ไปแต่งพาข้าวลงมาไปลูกไป
มีแล้วเนาะ เดี๋ยวก่อน ป้าแนมบ่เห็นหุง บ่ได้ธรรมดาเด้สายตา
เอาขึ้นเถียงก่อนเด้อ เอาพาข้าวลงมา เอาขึ้นเถียงก่อน แนวกิน เครื่องนี่ พ่อมึงมาป้อนขึ้นเถียงดู เดี๋ยวเอาพาข้าวลงมาสู่ป้ากิน ป้อนขึ้นเทิงโลด หน่อไม้นะ
สามแม่
อ่ะ ว่าเหยียบลูกนะให้ โอ้
มาจากทางใด
อะไร
บ่ได้มีหยังกินได้แม่
อ่อมกบหั่นเด้ มันมีแนวกินอยู่ ป้อนขึ้น เดี๋ยวตัวนี้แกะออกเฮ้ย นี่สิกินนี่ แกะออก ตัวได้ถุงนมบักดาวน่ะ
เบ่ได้เห็นบ่หม้อทางหลัง
ด้ ในหม้อหั่นน่ะลูก ต้นถุงนมบักดาวอยู่ไสเทน
เทิงนั่นบ่จัก
ถุงนมเขาเสียแล้วเป็นเวรได้เฮ้ย ห้วย เขาฝากซื้อหั่นติ ใส่ถ้วยใหม่ลูก ใส่ถ้วยใหม่เบิด แล้วเก็บไปแช่ถ้วยนะ พาโตก็เอาไปล้างซะก่อน
นี่ว่าจะเทิงเบิ่ง
สิได้เบิ่ง มันเสียของเขาได้ ตายนะมึง ซื้อนม ซื้ออันน่ะ ไปเตรียมแล้ว บักดาวก็ <laughs> ซื้อแนวซักผ้าอ้อมไว้ โอ้ย
เอาออกมาพี้ลูกหล่า อย่าเข้า นี่ ออกมาพี้ ยัง KFC บ่
ไก่ KFC
แม่ไปซื้อ
อ่ะพี่ ลงแนวไหน เอาใส่ เจอแล้วนมเผื่อกูได้เป็นโทษ
นมบ่าวดาว เอาเมือให้บ่าวดาวกินก่อน
เออ บำรุงก่อน
มีแต่ของมันเบิดบ่ในนี่น่ะ
ของกูนะมันนึง
อีหยังของมึง
ของบักเทนน่ะ 1 ให้ 100 กว่าบาทนะ
อ๋อ อีหยังพี่นี่น่ะ
อ๋อ
สบายดีพี่น้อง
ของฝากจากกรุงเทพ เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นไว้ให้มันเย็นก่อน
บาดนี้ฮู้จักเลยพี่น้องว่าไปไสเนาะ
เป่ามานำเด้อลูกเด้อ
เอาแค่จะใส่กางเกงแบบนี้เป็น
อันนี้เพิ่งชุบเจ้าอะไร
ใช่
และมีอันแดงๆนะ
จะใส่เป็นบ่กางเกง
บ่วงใส่ลูกถ้วยเป่าลงมาสองใบเด้อ
ฝากดีหน่อย
ถูกผ้า โอ้ไปแทบหลังเนี่ย
ไปไป
ให้กินเด็กหน่อยกินบ่แม่นบ่สิบ่กินเด้อ ไปเด็กหน่อยกิน
ฮะ เดี๋ยวก็ลงมาจัดการคนหน่อยอ่ะไว้ก่อน
จะเงิน
แล้วใส่อัน
เอาถุงมาสีใส่ขยะ
นี่เด้นี่ว้าย
มาไหมครับ
เอาขึ้นซูนป้ากินลูก
กินไหมครับ มากินแล้ว กินบ่ KFC นี่ นี่นะ
ไอ้นี่ไอ้
เอากินบางไดครับ
เอา
เบิ้ง
ให้น้องเพ่นนำ
บางบ่าย
น้ำกัน เบิ่งซีมก่อนนะ บ่เคยกินจักเทื่อคือกันนะ
เอาออกเนี่ย
ห่อจะห่อโจ๊กไปใจละพี่
ให้แมวบ่ล่ะ
เอา
อันยังอีกแต่นั่นนี่นะ
ให้แมวหมดแล้ว
ลูก
เขาเหนียวพี่ซื้อมาจากปุ่นแม่ หิวเขาก็เลยซื้อ
เฮ้ยมึงเก็บไปผ่านไปต่างก่อน
ไว้
มึงเด้อพี่น้องขอผ่านทางผ่านหน้าผ่านตาของมึงบ่เทนตัวนี้
เอาตัวนี้ของ
น้ำพี่น้อง
เอาตัวนี้เพิ่นว่าสิซื้อมาให้พ่อเพิ่น
สบายดีพี่น้อง
เฮ้ยกินมึงดูเนี่ย ปั้นลูกไส้กิน
เดี๋ยว
กองบิ๊กซีกองไหนบิ๊กซี
อันยังพี่น้อง
แกะดูเทน
สีดาหมักฝรั่ง
อ่ะแกะไข่จิ๊บเผา
สีเขียวนั้น
เอาทางตัวมันอัน
คือหอม
บัวเหนียวเนี่ยมาให้ป้า
มาลูกกินมือ
เอาบัวเหนียวเป็นไง
คือมันจมูก
กินเริ่มนี่นะ เคยข่าวแล้วบ่บิ๊กซี น้องกินเคยนะ
ใส่
ครั้งแรกบ่
โอ้ยกันจอยแท้
พี่ไอ้
กินหอมมี
เพลงนี่
ฮะกินหอมมีไงกันจอยแท้
กัดตัวนะ
แค่ใช้มือกันมือสับนะพี่แต่มันบ่ออก
ฮะกินจอยแท้กินหอมมีไงเตี๋ย
เพิ่นน้ำจะกินอาหารปะพี่
เฮ้ยยายมาเลยเลยมึงเผาประกบน่ะ
เผาบ่เผากูบ่ค่อยอันนั้นได้ กูต้องเผา
ยายแก้มาก่อนหวานใหญ่โอ้ย
จะให้แก้บ่น่ะ ข่อยบ่ได้จักว่าให้แก้เดียวว่าให้เบิ่ง
ใส่แขวอีกแล้ว
แก้วเด้อพี่น้อง
เขาห้ามไปหาก็
คือว่าเบิ่งอยู่ว่าซั่น มาแม่น
พี่จำแจ่วบ่ได้เลยเนาะ พี่สิกินยังบัด
โอ้ยนี่เด็ก
มันเนื้ออะไรเนี่ย
บ่ไปยินหมู
หมูเนื้อใส่ซิมี่โอ้ เนื้อไผสิไปซื้อ
มามาพี่น้อง
ขึ้นไปถ่ายส่งก่อน
แม่เธออ้วนนั่งบ่ได้
15 นาทีกินข้าว
กินอะไร
เท่านั้น ขอให้เพิ่นยาบ่อยากเทื่อยาก่อนเพิ่นตลอด เพิ่นนั่นอยากจ้อยว่าซั่น
อยากกินซื้อของจ้อย
สิจ้อยบ่กินหลาย
พอไม่ได้นะว่ามันสุกเลยเริ่มอะไรเนาะ
มันเขาเบิ่งใกล้ยังเคี้ยวอยู่
บ่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งบ่
บ่ได้เคี้ยว
เอาแอบยิ้มก็มีคนเนี่ย
แก่ที่ลูกใส่ข้าวยาวนะ
เอาเรื่อง
ดีใจลึกๆบ่เคยแบบนี้
กินใช่ไหม
มื้อแรกก็สิว่าสินอนได้เด้ว่า
มาหาเมื่อซื้อน้ำแพ็คมาให้ป้าไปลูก น้ำแพ็คอันหัวเสือเด้อไปซื้อห้างใหญ่
เอาพี่ไปกินนี่มาแม่แม่แม่
เงินปลาบุ้มมันมีแพงน้อย
เงินปลากุ้ง
บุ้มบ่อยู่
ปิดห้าง
อืม
มันจิ้นแต่ได้เราปีฐานตลอด
เออ
มันคอยหยุดเนาะ
เรื่องจอยแถบนั่นกัดกันที่นั่นน่ะ
นี่เอาคำ กินมึงก็
เหม็นเหล่าบ่
เหลาใช่ผมได้กินเหลาเลย
นั่น
บ่มีเอาได้อพี่สงสัยแหละ เอาหัวเสือกลางเด้อเอาตัวเย็นน้ำเด้อมาให้ป้า
เอาเมีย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 
เอาแพ็คหนึ่ง
กุญแจรถได้บ่
เจะหลดอยู่คันแหวนแม่
ออมสินน่าจะมา
เอาแม่ตัวนี้กินหมูบ่เป็นแล้ว
เขาบ่เคยกินอาหารเลยเห็น ตัวอยู่หน้านะเขากินแต่ข้าว
โอ้ตัวนี้บ่เห็นขอโทษขอโทษ
ยังไงเด้อ
ตัวหนึ่งตัวลายนะบักไก่เอาเมื่อตัวน้อยๆนะ
อ๋อ
น้ำมอแมว โว้ย
ซีมึงอยู่หรอ
กินนะแม่ น่า
มึง
65 บาท
กินไหม
ไก่ซีดี
หิวข้าวกันมีไอ้แบบพอกระเบื้องลูกชิ้นไปเกือบซองใหม่
โอ้ยบ่ได้
มันฝรั่งอีก
เจ้าเกือบ
พอก็ยื่นใส่กินข้าวประตูหนาบิ๊กซี่ละ
ไม่ได้สนใจกระเป๋าพี่น้อยอีก
คอยไปนั่งหาคอยบริกินยังไงน้ำคอยไปยังบริกิน
โอ้ยก็ยางดอก
ฉลาดขังเลย
อืม
แต่พอมึงจะว่าว่าที่เขาต้นไม้แต่เขาเด้อมากินขนมดิ
บ่คิดว่า สิมาจักโมงเด้อ
บ่คันแม่นเพิ่นบ่ได้ไปจองตั๋วก็มาไวอยู่เนาะเฮ้ย
อืม
อันนี้พี่น้องพาพี่น้องไปจองตั๋วอีก
แต่เราแพงเนาะ400พุ่นน่ะ มาฮอดนี่
คนลงมาใจลามา240
อันน่ะ
จักร้อยนะ
คนละ80
บ่
จ้ะ
อยู่ไหนเราเอาเราเหี่ยวแล้ว
แล้วถ้า <coughs> แล้วถ้านานด่านไปบอนพี่น้อยเนาะ
อืม
101บขส
มาหน่อยนอนรับปุ้ยเลย
เอากินข้าวไหมกินข้าวแล้ว อย่าพากันกินแต่กลับมันสิเป็นโถ
โอ้ยคือนอนไปตาสั่งเถอะลูก มึงด้วยลูกจะนอนนะ
แม่กินข้าวในดอกก็กินเป็น
คนหุ่นดีก็ได้จะขึ้นรถมาให้เบิ่งเว้ยคนลงรถซะ
ใส่ตะเกียบสีดำนะ
อืมแต่แพงเนาะหุ่นมันก็ได้
คือเมียฝรั่ง
อืม ไม่ให้แง่เนาะหนึ่งก็บ่ได้ไปลงรถเลย ตีของแรงถ่วนพอดีเลย
พี่น้อยเรากินยังน้ำหาบ่ได้
โอ้ยกินอิ่มเหรอในรถก็กินบ่แห้ง
แนะนำพี่น้องรู้จักก็บ่
พี่คนสวยมาแต่กรุงเทพ มาเล่นฝั่งลาว
มาสูบอากาศบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นมาเกี่ยวข้าวเด้
อืม
แซ่บอยู่อันไก่ KFC นะใส่น้ำจิ้มมันน่ะ บ่เทน
แซ่บอยู่เลย
แล้วก็มี
น้ำจิ้มมันอยู่ในสาย
บ่ได้ใส่น้ำจิ้ม
เนี่ยเขากินกันได้สะ
นี่ เรียกเอาเทใส่ถ้วยเอาอันนี้จับ
บอกโอ
อืม้
แม่นแล้ว
นั่นน่ะเลย
อืม
อืม อืม
อืม
ถ้าดีใจอันเนี่ยเฮ็ด
หมักสดก็ได้กระเท
พี่แจ๊อันนี้ เอา
เราสิมีแจ่วเนาะแบบนี้
แจ่วบองกันเนาะพี่ใหญ่
โอ้ยมันหวานก็แห้งเลย
เอาไว้สำหรับคนเดินทางเนาะพี่ใหญ่มันเนาะพี่ใหญ่แบบเนี้ย
อืม
ปาด
รสชาติมันเป็นยังไง ไก่ KFC เบิ่ง
ซอสพริก
เลือดมึง
ขาใหญ่เท่าไหร่เนาะ
อย่ากินเด้อแปะมัน
กินบ่หรือบ่กิน อืม อืม แซ่บแซ่บอยู่
แซ่บบ่ อยากกินแปะมันตี
ขามัน
หมกบอยมาเห็นอ่อมกบคนก็ติดใจแล้ว
ขามันบ่
มือนะพี่เต็มถ้วยนี่นะมันกินหมดเลย
มันหมักแกงหมักสด
มันมาก
คันผัดกะเพราแล้วมันบ่กิน
ลงมามือนะพอดีเลย
คันแกงคันต้มนี่เป็นสด
ไปเอามีดก่อนเด้อ
กินของงานส่วน
ซื้อหอยมาเมื่อวาน ทำเอามีดไปปาดให้มันเนาะ
พอเทนน่ะนอนฟังงานเสียงกันยาคูเว้าโทรโข่ง
อืม
ปีนี้ทำไมไม่มีเลยเพิ่นว่า มันมีน้ำมันหลุดพอข้ามมาออกเนาะ
อืม
ตะกี้พอข้ามได้ไหมเวลาเรียกออกนะเพิ่นสิประกาศกันแบบตอนละโคงยามมื้อแลงเด้
อืม อืม
ปวดขา
เขียนให้กิน
นู่นเลยจะกระเปียวกระเปียวลงมากระโดดลงแน่เนี่ย เดี๋ยวมื้อเช้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย กินหน่อยวะแม่แล้วมึงบ่เจ็บบ่ปวด กูนี่ที่มันปวด
มันเป็นหยังก่อน
โลกที่คุณยาเนี่ย
มันปวดไม่ได้
มันยังไม่เชื่อ
นี่ นี่ ปวดตามขอเนี่ย
อืมนี่พี่บอกเขาบอกนะ
ต้องใส่เวลานั่งบ่ แข็งบ่ มันเหมือนเขาบ่หุง
หนึ่งลาย เฮ้ยมื้ออื่นอย่าลืม ทำงานได้ซุเมา
อืม มันพอบังคับแล้วมา
เดี๋ยวเสือโลกออกมาอยู่ข้างหน้าตั้งเหนือข้างนอกเนาะ
มันแรงกว่าน้อยที่เขาไป
บ่แล้ว
พี่
นำบ่
เขาเรื่อง
เจียวหนึ่งนุ่มไว้ใส่ปลาแหลกนะพี่
บ่เฮ็ดได้ว่ายากไผก็ยากกูคนแต่ให้ไป
นี่มาพี่
แต่ว่าเรื่องยากแม่นบ่
นุ่มไว้ใส่ปลาแหลกนุ่มใส่แต่น้ำปลา
ปลาแดกพี่ก็กินปลาแดกต้มกินอยู่
เรื่องหมู่ว่าเฮาก็ เฮือนหลังใหญ่อยู่
ลูกกระเจียวนุ่มไว้ใส่ปลาแหลกด้วย
คันว่าบ่มีอยู่มีกิน
ยังบ่ทันหิวมันกินข้าวขึ้นรถ
พี่ใหญ่เฮาน่ะ เฮาพอจะเอาแบบว่า พอจะเอาข้าวเอาแนวกินไปฝากก็จะว่าเลยบ่อยากให้หมู่เว้าสมมุติ
อืม
จากกี่ปากเขาเลย
เอ้ย ว่าพื้นนะ
อืม ถ้าแม่บ้านที่แหลกอ่ะข้าวล้าง แม่ทวัน
ไม่ว่ามันหน้ากับแม่บ่สบาย
ถ้าแม่ทาโยดกระเถา
อืม แม่สั่งอย่างเนี้ย
แม่ตั้ง
อ้าวเบิ่งๆ
เห็นเขาขอกิน
เฮาสิเฮ็ดตัวนี้
อืม
บ่เห็น
สิจุ่มตัวนี้ให้เพิ่น
อืม บอกเลย
อืมขอทางนี้แม่มันจะได้โตนแท้
ภาษีให้
เอาไว้
ไปกูคืนแมวเลยมันจะตัวใดไป
อย่าถิ่มมาน้องนั่นลูกบ่แล้วน้องบ่กินข้าว
น้องกินโลด
เสื้อเขาพอนี่
เอาใส่กะเพราลูกเอาใส่กะเพรา
พอเฮ็ดแบบนี้ เฮาให้กินแต่ ให้กินกับข้าว
ถ้ากินหมดแล้วนั่น
เอาลูกป่อนถูกต้อง อืม
โอ้ยนี่เด็กตัวเดียวเด็ก บ่
เรื่องเงินพอจ้ะ
นี่
เอาใส่ลูกเออเอาไว้กระเป๋ามันแหละ
จะกินเด้อ มันตก
กินแม่ครับ
มันเพิ่นอยากเขากินนั่นข้าววังได้ฮะ
มึงกินข้าวเพลนะ ฮะ
กินแล้ว
กินกันยัง
ต้มมาม่า
มาคือไม่ส่งกับเช้าเนี่ย บักเทนมันคล้องกับบ้านเนี่ย
ไป
พากันลงมาอีกเด้อ
อืม
เออจะลงมา
มันไปแป๊บเดียวลง
เฮา
เอา
มา
บ่
นี่เหรอแม่ดอกเทน
ฮะ
นี่ให้เด็กน้อยมากินอยู่นี่บ่
โดย
เขาจะลงมา
เดี๋ยวมันลงมากินอยู่นำกัน
จังมัว